และในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันครับคุณชูวิทย์ก็ได้โพสต์คลิปแถลงการขอโทษดาราสาวไต้หวันคนนี้
แรกๆตำรวจก็ไปใช้เพจกาวแปดแฉก
ที่ตำรวจไทยบางคนเนี่ยทำให้ได้รับความเสียหายและยืนยันจะติดตามเรื่องนี้เพื่อให้ความจริงนั้นปรากฏ
บอกว่าเน็ตไอดอลชาวไต้หวัน รอหลักฐาน
ค่ะ
ก่อนที่เมื่อช่วงเวลา 19 นาฬิกาคุณชูวิทย์ก็ได้โพสต์
คดีพลิก บ้างก็อ้างว่าโป๊ะแตก
เผยแพร่คลิปที่บันทึกได้
บ้าง
ระหว่างไว้ที่เขาโทษนะครับ
ผมอยากเรียนเชิญให้คุณสกาย
บันทึกไว้ระหว่างโทรศัพท์ติดต่อพยานชาวสิงคโปร์
บิน
นี่
เนี่ยฮะ
มาด่วนโดยค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เป็นภาพที่เขามีการพูดคุยกับชาวสิงคโปร์ซึ่งระบุว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกตำรวจเรียกรับเงิน
ทั้งหมด ผมยินดีออกให้ นะครับไม่ว่าตั๋วเครื่องบินไม่ว่าค่าที่พักค่าอาหาร เพราะผมคิดว่าเรื่องนี้ทำความเสียหายให้กับประเทศไทย
27,000 บาทจริง โดยคุณชูวิทย์เรียกชาวสิงคโปร์รายนี้ว่าคุณสกาย
ค่ะ
นะครับซึ่งคุณสกายพูดคุยกับคุณชูวิทย์เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษผสมกันไปเพราะเขาพูด
คุณสกาย ผมคิดว่าคุณสกายเป็นคนสิงคโปร์
อืม
ภาษาไทยพอได้
ใช่ค่ะ
คุณสกาย
ประเทศไทย อยากจะเป็นแบบ
ว่ายังไงครับคุณปุ้ย
คุณสกายเนี่ยตอบคุณชูวิทย์นะคะ
สิงคโปร์ดังนั้น เรา
คือคุณชูวิทย์ถามว่าตำรวจเรียกรับเงิน 27,000 บาทจริงไหม
ในฐานะผมเป็นคนไทยผมก็พยายามเป็นอย่างยิ่ง
คุณสกายบอกว่าจริงนะคะ
ที่จะทำให้เรื่องนี้
เมื่อถามว่าจำได้หรือเปล่าว่าตำรวจตอนนั้นเนี่ยมีกี่นายที่เรียกรับเงินเนี่ย
เป็นความจริงที่ปรากฏให้กับ คนไทยทุกคนได้ทราบ
คุณสกายบอกว่าเขาจ่ายเงินให้กับตำรวจ1 นาย
คุณสกายจะมีส่วนช่วยเหลือสังคมไทยเป็นอย่างมาก
แต่มีตำรวจ2 คนนะตอนนั้นนะ
ถ้าคุณสกาย
1 ใน2เนี่ยใช้วิธีการข่มขู่นะคะ
มาให้ความจริง
คุณสกายบอกแบบนี้นะ
คุณสกายพิจารณาดูถ้าคุณสกาย
โดยตำรวจนายนั้นพยายามซักถามเพื่อเอาผิดกรณีที่คุณสกายไม่พกพาสปอร์ตติดตัว
สะดวก นะครับ พรุ่งนี้
คือพาสปอร์ตตัวจริงอะค่ะ
นะครับคุณสกายนั่งเครื่องบินมา
แล้วก็ถามเรื่องทำไมไม่ทำวีซ่า
ค่าใช้จ่ายต่างๆผมยินดีรับผิดชอบให้หมด
คุณสกายก็เลยชี้แจงเรื่องนี้กับตำรวจนายนั้นไปบอกว่า
เงิน 27,000 นั้นผมก็จะเอามาคืนให้กับคุณสกาย
คนสิงคโปร์ที่เข้ามาอยู่ไทยไม่ถึง 30 วันเนี่ยนะ ไม่ต้องมีวีซ่า ตอนนี้ผมอยู่แค่2อาทิตย์เอง
รวมทั้ง ค่าที่พัก
ครับ
แต่คุณผู้ชมตำรวจยืนยันกลับไปบอกว่าต้องมีพาสปอร์ตตัวจริง
ค่าตั๋วเครื่องบินต่างๆผมยินดีจะออกให้
อืม
คุณสกายก็เลยบอกตำรวจบอกว่างั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจะให้เพื่อนชายชาวต่างชาติเนี่ยไปเอาพาสปอร์ตตัวจริงกลับมา
ขอให้คุณสกายมา เสียสละเวลามาเล็กน้อยเพื่อ
ครับ
ให้ประเทศไทย
ตำรวจก็ คือลักษณะคือไม่รอค่ะ
นะได้ทราบความเป็นจริงในเรื่องต่างๆที่คุณสกายได้ประสบ
ตำรวจบอกไป คือคุณสกายถามต่อแล้วผมผิดอะไรตำรวจบอกว่าคุณพกบุหรี่ไฟฟ้าลักษณะคือเบี่ยงเบนประเด็นแล้วจากพาสปอร์ตนะมาเป็น
นะครับ
ครับ
เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะให้
ครับ
นะคะ
คุณจูน
พอมาถึงตรงนี้คุณสกายบอกว่าเขายอมแต่เขาไม่รู้ว่าเพราะบุหรี่ไฟฟ้ามันมีขายตามตลาดมันผิดกฎหมายเขาก็ไม่รู้ไง
ติดต่อกับคุณสกาย แล้วก็ตัวผมถามคุณจูนดูก็ได้ ผม
แล้ว
ค่ะ
อยากเรียนเชิญให้คุณสกาย
ที่ไปขายตามตลาดมันน่าจะผิดมากกว่าหรือไม่
บินมาด่วน
ค่ะ
นะครับจึงขอโทษออกไปส่วนเรื่องพาสปอร์ตเขาไม่ยอมเพราะคนสิงคโปร์เขาบอกเลยคนไทย
โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมด
พาสปอร์ตเนี่ยที่มาประเทศไทยเข้าไทยมันไม่ต้องทำวีซ่าอยู่แล้วใช่ไหมครับมาแล้วประทับตาอยู่ได้30วันแต่ตำรวจก็ขู่และมีอาการโมโหเขาพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
คุณสกายบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าโมโหอะไรแถมห้ามพูดคุยโทรศัพท์ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่าย TikTok และทำท่าทางโมโหเขาจึงบอกเพื่อนไม่ให้ใช้โทรศัพท์เพราะเขาเป็นคนเดียวที่พูดภาษาไทยรู้เรื่องก็เลยบอกเพื่อนๆเฮ้ยอย่าใช้โทรศัพท์อย่าถ่ายเก็บไว้เก็บไว้อย่าเพิ่งถ่ายคุณสกายบอกด้วยนะครับว่าวันนั้นเนี่ยไปกัน4คนซึ่ง3คนเนี่ยเป็นผู้ชายชาวสิงคโปร์
ได้ทราบ คุณสกายจะมี
ค่ะ
ส่วนอีก 1คนก็คือดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้แหละ
ส่วนช่วยเหลือสังคมไทยเป็นอย่างมาก ถ้าคุณส
อืม
โดยใช้เวลาอยู่ตรงด่านประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงคุณสกายพูดอย่างนี้กับคุณชูวิทย์นะฮะนี่เป็นช่วงที่เขาสนทนากัน
กาย มาให้ความจริง คุณสกายพิจารณาดูถ้าคุณสกาย
คุณชูวิทย์บอกกับคุณสกายว่าเอาอย่างนี้ไหมคุณสกาย
สะดวก นะครับ
มาพบ
พรุ่งนี้ นะครับผมจะมานั่ง
ผมที่เมืองไทยเลย
ค่ะ
เครื่องบินมา
คุณมาพูดให้กับสังคมไทยได้รับรู้เลย
ค่าใช้จ่ายต่างๆผมยินดีรับผิดชอบทั้งหมด
เพราะตำรวจไทยปฏิเสธ และพยายามแต่งเรื่องโกหก
เงิน 27,000 นั้นผมก็จะเอามาคืนให้กับคุณสกาย
โดยยินดีที่จะจัด ที่พักให้เรื่องของค่าใช้จ่ายโรงแรมค่าอาหารค่าเครื่องบินคุณชูวิทย์
รวมทั้ง ค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินต่างๆผมยินดีจ่ายให้
ให้หมดเลย จัดการให้หมดเลยคุณสกายมาเถอะ แล้วคุณสกายตอบว่ารู้ไหมตอน
ขอให้คุณสกาย
ว่าอะไรคะ
แรกคุณสกายบอกว่า
มา เสียสละเวลามาเล็กน้อยเพื่อ
ก็ขอคิดก่อนเพราะว่ามันอันตราย
นี่ไงเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยไงคะ
ให้ประเทศไทย นะได้ทราบความเป็นจริงในเรื่องต่างๆที่คุณสกายได้
แต่คุณชูวิทย์ยืนยันบอกว่าไม่ได้ อันตรายหรอกผมรับประกันมาเถอะ
ค่ะ
ประสบ
อยากให้บินมาด่วนค่าใช้จ่ายจ่ายให้ทั้งหมดเลยมาพูดจะได้ชัดเจนเลย ความจริงจะได้ปรากฏ
ดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณจูน
แล้วเรื่องเงิน 27,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาคืนให้คุณสกายด้วย
ค่ะ
ติดต่อกับคุณสกาย
นะอยากให้มาทันทีเพราะเรื่องนี้เสียหายต่อประเทศอย่างมากแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
แล้วก็ตัวผมถามคุณจูนดูก็ได้ ผมอยาก pay the police คุณจ่าย police 27,000 บาท is that right ถูกไหมครับ
Yes ใช่ ถูก
You remember how many police มี
เออ I ไป I ใจหนึ่งคน police หนึ่งคนแต่ว่ามีสองคน ขึ้นไปขึ้นมาก็เหมือนว่า
But
ช่วยนิดหน่อยแล้วก็ไปทำงานแบบนี้
อ่า
there is how many police there?
เออ
How many people?
คุยกันอยู่สามคนอ่ะแต่ว่ามีหนึ่งคนที่คูลมากแล้วก็คุยกันตลอด
ที่ขู่มาก
ก็คือจะมีตำรวจสี่คน มีคนหนึ่งที่ขู่
เออใช่
อ่าอ่าอ่า
มีสองคน
เขา
ก็ บางทีมาช่วยคุยหน่อยแล้วก็ไปทำงานต่อแบบนี้
อ่า อ่า
อืม
และการจ่ายเงินเนี่ย จ่ายให้กับตำรวจคนหนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเห็นบุหรี่ไฟฟ้า
ใช่ก็เพราะว่าเขาก็บอก ที่ทำไมไม่เอาพาสปอร์ตจริงออกมา แล้วก็ทำไมไม่มีวีซ่าและ I ก็บอกว่าคนสิงคโปร์ไม่ต้องวีซ่าเข้ามาก็อยู่ไม่ถึง30 วันไม่ต้องวีซ่า
ถูกต้อง
I ก็บอกอยู่ว่า2 อาทิตย์เขาก็บอก ไม่ได้ก็ต้องเอาพาสปอร์ตตัวจริง ออกมา I ก็บอกโอเค
อ่า
I ไป I บอกเพื่อนไปตอนนี้ไปโรงเรียน เอา ก็ติดพาสปอร์ต ทำเด็ก
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าไม่ได้ I อยากเธอสองสามคนไม่มีพาสปอร์ตตัวจริงจาก station I ก็บอก
อ่า
แล้วไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเขาก็บอก ไม่ใช่เธอนี้บุหรี่ไฟฟ้าอะไรแม่ก็บอกโอเคอันนี้ผมยอมก็ I ไม่ดูนะก็ที่ตลาดก็มีร้านขาย
ถูกต้องครับ
อันนี้ ใครรู้ว่าผิดกฎหมาย
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณชูวิทย์วางสายกับคุณสกายนะครับคุณชูวิทย์ก็พูดด้วยบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและนายกรัฐมนตรีควรจะมากล่าวคำขอโทษและคืนเงิน 27,000 บาทให้กับชาวสิงคโปร์ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับคุณชูวิทย์บอกว่าตนยินดีที่จะออกให้ทั้งหมดเลยเรื่องของตั๋วเรื่องของที่พักเรื่องของกินนะครับมาเลยเพราะเรื่องนี้เนี่ยส่งผลต่อประเทศไทยร้ายแรงครับ
ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะสำหรับคุณชูวิทย์นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณชูวิทย์เนี่ยโพสต์ออกไปนะคะปรากฏว่าดาราสาวชาวไต้หวันนะคะเธอมาคอมเมนต์ขอบคุณคุณชูวิทย์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะนี่ค่ะ
ครับ
ก่อนที่คุณชูวิทย์เนี่ยจะเข้าไปตอบกลับเป็นภาษาจีน
ครับ
เรียนแปลไม่ออกหรอกแต่ว่าข้อความประมาณนี้นะคะเหตุการณ์นี้ในนามของคนไทยตนเองอยากขอโทษที่ตำรวจไทยเรียกเก็บเงินอย่างไม่เหมาะสมและทำให้กลุ่มของดาราสาวตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย
ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไต้หวันจะยกโทษให้ ตนเองก็ยังมีความมั่นใจว่าประเทศไทยยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอุดมคติสำหรับคุณ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณอันยู่ชิงจะกลับมาประเทศไทยอีกครั้งเร็วๆนี้ สำหรับตัวคุณชูวิทย์นะคุณชูวิทย์บอกว่าจะติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นการส่วนตัวต่อไป นี่ค่ะเธอก็มีการแชร์โพสต์ของคุณชูวิทย์แล้วก็ขึ้นแคปชั่นส่วนตัวบอกว่าขอบคุณคุณชูวิทย์นะคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ